อยากแก้ฐานได้กระถาแก้ละ มาสิ อันนี้อะไรกันสามที่น่ะ
ฟินิกซ์แชร์วิดีโอในเพจ
เดี๋ยวต้องกิน
หน้าเฟซหน่อย
หรือไปทางที่นะโอเคละ
เดี๋ยวรอคนเข้ามานะครับ
ถ้างานมาน้ำอะไรครับ
เอา น้ำเปล่าก็ได้
พี่นัทอะไร ก็มีเลยค่ะ พี่เด็กอะไรพี่เด็ก อ๋อมีเด็กเดี๋ยววันนี้มีเด็ก
นี้พามาดู Xmax นะครับ2คันนะครับสเต็ป ลูกเดิมแคมนะครับ แต่ลูกสูบที่ใช้จะไม่เหมือนกันนะครับ
แก้น้ำอะไร
คันนี้จะใช้เป็น
น้ำโค้ก
ลูกเดิม
เอาขวด
70 มิล
เก่าก่อนเด้อเอาโค้กของยางที่พี่
เป็นของช่างพัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นลูกเดิมที่ถอดออกมานะครับ ลูกเดิมติดรถ ตัวนี้เป็นลูกช่างพัดนะครับที่ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ขนาด 70 มิลเท่าเดิมนะครับตัวนี้ แต่หัวลูกสูบ เพิ่มกำลังอัดนะครับ หัวนูน
เนี่ยจะมีกระติกโค้กเนี่ย
อีกคันก็สเต็ปเดียวกันครับ ลูกเดิมแคมแต่คันนี้จะใช้เป็น ลูกอินโดนะครับ ตัวนี้ลูกเดิมติดรถ ตัวนี้เป็นลูกอินโดนะครับ ลูกเดิม หัวลูกสูบจะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นหลุมแต่ลูกอินโด จะเป็นหัวนูนนะครับ
รถของไหมครับ
ตัวนี้เป็นฝาสูบนะครับที่เราใช้นะครับ สเต็ปนี้ต้องทำฝาด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นฝาเดิมรอ แยงนะครับ ร้านอยู่อุบลนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทำได้ครับ เสื้อสูบเราใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเตรียมประกอบคันนี้นะครับ สเต็ปนี้วิ่งอยู่ประมาณ 180 นะครับ ทำทุกรุ่นนะครับที่นี่ สายพานทุกรุ่นเลยครับ
ไม่ใช่แบบนี้เดียว ไม่ใช่
สีแดงทั้งสองคันเลยนะครับวันนี้ ส่วนใครจะใช้ลูกช่างพัดหรือว่าลูกอินโดนะครับ มาคุยกันครับแล้วแต่คนชอบนะครับ สเต็ปนี้ก็วิ่งเท่าๆกันแต่ว่าลูกช่างพัด จะขึ้นไวกว่านะครับ แต่สำหรับตัวผมว่าลูกอินโดเขาจะ ช่วงต้น จะ drop กว่าลูกช่างพัดหน่อยแต่ว่าช่วงท้ายผมว่าสูสีกันนะครับ อยู่ที่ร้านไล่รถด้วยนะครับ แต่ลูกสองลูกนี้ก็ขนาด เท่ากันนะครับ70 มิล เป็นขนาดเดิมโรงงานนะครับ สเต็ปนี้ไม่พังนะครับ ดูแลน้ำมันเครื่องดีๆใช้ยาวๆนะครับ
ไม่ได้จะว่า หน้าเอา โอ้ย
ท่อก็ใช้เป็นท่อเดิมผ่าหมกผ่าเงียบได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นเปลี่ยนไม้ใช้แทน ไม่ใช่ที่ประกาศเปลี่ยนไม้ เอาทั้งมันไงนะที่อะไรที่เรา เมื่อไหร่ลุก ทั้งไงนี่ทั้งนั้นมีน้ำมันอยู่ ทั้งเล็กมีน้ำมัน
อยู่ที่ร้านนะครับสเต็ปนี้แทบทุกคันเลยนะครับ ลูกเดิมแคมนะครับ เดี๋ยวจะประกอบรถแล้วนะครับ รถมีแคม MRX กองเลดเฟืองท้าย14ชามท้ายไม่ลึกต้องทำไงครับพี่ ต้องดูรอบเครื่องครับ Xmax นี่เราต้องไล่รอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องประมาณ 8,500 นะครับ อยู่ที่ชุดชามด้วยนะครับว่าชนลมดีหรือไม่ดีนะครับ รถมีแคม MRX กองเลดเฟืองท้าย14วิ่งประมาณเท่าไหร่ครับสเต็ปนี้ สเต็ปลูกเดิมแคม อยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับไม่รวมท่อ
ตั้งแล้วราคาลูกมันต่างกันยังไง ก็ยูทูบมันเนี่ย
ชามเฟืองท่อแคมสเต็ปนี้ราคาเท่าไหร่ ชาม 2,500 ขายขาดครับ เฟือง 1,000 ท่ออยู่ที่เราจะใช้ครับว่าท่ออะไรนะครับ ถ้าท่อผ่าก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ คอเลต แคมตัว 2,500 ครับ ใส่ได้เลยไม่ต้องไล่วาล์วนะครับ ไล่ชิมวาล์ว ชามฟอร์ซ่า ฟอร์ซ่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ครับ ประมาณ 2,500 ครับ ชามเม็ด Xmax 300 มายังครับ ชามเม็ด Xmax ตอนนี้ของหมดนะครับ เพราะว่าอินโดเขาไม่ส่งของเข้านะครับ ชามขาดตลาดเลย ตัวนี้ก็แยงเก็บส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ในพอร์ตนะครับ 160 GPS 160 GPS มีแคมกองเลสตรงท้าย ต้องดูรอบเครื่องครับว่ารอบวิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าเฟือง 14 นี่รอบต้องเค้นหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องลากเฟืองนะครับ รอบเครื่อง 9,000 สูงไปครับ รอบเครื่อง เอาสักรอบ 8,500 8,600 นะครับ Xmax กำลังดีนะครับ ส่งชามมีโอไปทำกี่บาท ชามเดิมมีโอส่งมาทำพร้อมเม็ดอยู่ 600 บาทครับ รวมส่งกลับ ร้านอยู่อุบลครับ ทำทุกรุ่นนะครับ สายพาน แต่ว่าช่วงนี้ Xmax Forza ก็จะเยอะหน่อยนะครับ น้ำหนักเยอะใส่เฟืองเบอร์ไหนครับ หรือแนะนำได้ไหม รถอะไรครับ ใส่เฟืองเบอร์ไหน อาเฉาต้องใส่เม็ดหนักขึ้นเหรอครับ ใช่ครับ ถ้ารอบ 9,000 ต้องเพิ่มน้ำหนักเม็ดนะครับ ถ้าเราเพิ่มน้ำหนักเม็ด รอบก็จะต่ำลงเรื่อยๆครับ ลองเพิ่มสัก 4 กรัม 5 กรัมนะครับ จริงๆคนน้ำหนักเยอะ ถ้ารถเป็นลูกเดิมไม่ควรใส่เฟืองนะครับ ตัวนี้เป็นแคมนะครับ แคมตัวนี้ใส่ลูกเดิมนะครับ สวมใส่ได้เลยไม่ต้องไล่ชิมวาล์วนะครับ Xmax 300 ตัวนี้ตัวละ 2,500 นะครับ เป็นแคมดำนะครับ ชุบเพื่อให้มันลื่นขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้กับลูกเดิมหรือว่าเป็นลูกเดิมเพิ่มกำลังอัดได้เลยครับ คันนี้สาเหตุที่เขามา ทำเป็นลูก กำลังอัดนะครับ ลูกอินโด เพราะว่าคันนี้เป็นรถทิป วิ่งประมาณ 20,000 กิโลนะครับ แล้วทีนี้ แหวนกวาดน้ำมันมันตายนะครับ มันกินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เลยได้ทำการ แนะนำว่าเปลี่ยนเป็นลูกอินโดดีกว่านะครับ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมครับ ปลอกก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวจัดการให้นะครับคันนี้ ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ขอทำงานก่อนนะครับ ช่างน้ำโค้กสีแปลกๆนะครับ อ๋อ นี่ขวดน้ำมันครับ ขวดน้ำมัน ขวดน้ำโค้กสีแปลกๆ มันสี ขวดน้ำมันนะครับ